สวัสดีครับ ทินศิริเมล็ดพันธุ์เกษตร Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะ พาทุกท่านนะครับ มาดูแปลงหญ้าที่เราปลูกไปเมื่อ เดือน กรกฎาคมนะครับ ปลายเดือน ซึ่งตอนนั้น เป็นการปลูกเพื่อเก็บเมล็ด ตอนนี้ ผมพามาดูความคืบหน้านะครับว่า ต้นหญ้าของเราเป็นยังไงบ้าง โตขนาดไหนนะครับ จากตอนนั้นนะครับเราใส่แค่หลุมละ 1-2 ต้น เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ตอนนี้แตกกอดีขนาดไหน แล้วก็ภารกิจอีกอย่างหนึ่งคือ วันนี้จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็มีการถากหญ้าก่อน แล้วค่อยใส่ปุ๋ยเพื่อ เตรียมรับเมล็ดนะครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นปุ๋ย 15 15 15 สูตรเสมอนะครับ ยี่ห้อใดก็ได้เดี๋ยวจะใส่ประมาณ ต้นละหรือหลุมละ 1 ช้อนแกงนะครับ เราก็กะประมาณเอา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า แปลงหญ้าเราเป็นยังไงตอนนี้ แล้วก็ไปใส่ปุ๋ยกันครับ ตามมาเลย
จากที่เราเริ่มเพาะกล้าเมล็ดหญ้ากินนีมอมบาซ่านะครับ แล้วเราก็ลงปลูกในแปลงสาธิตเรานะครับ หลุมละ 2-3 ต้นนะปัจจุบันครับ ก็มีการเจริญเติบโตแล้วก็เริ่มแตกกอขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าในบางพื้นที่บางจุดจะยังกอเล็กอยู่นะครับ น่าจะด้วยสภาพพื้นที่หรือสภาพดินอาจจะยังขาดความอุดมสมบูรณ์ อาจจะต้องมีการใส่ปุ๋ยเพิ่มนะครับ ส่วนโซนด้านท้ายนะครับ จะเห็นว่ากอใหญ่นะครับ แต่กอดีมาก ไม่น่าเชื่อนะครับ จากหลุมละ 1-2 ต้นเองครับเนี่ยครับ แต่กอได้เยอะทีเดียวครับโซนนี้ค่อนข้างจะสวยงามครับกอสูงด้วย ในขณะที่เรากำลังดูแปลงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือเดือนกันยายนนะครับ กลางเดือน ซึ่งเราปลูกกันเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ อายุหญ้าก็ประมาณเกือบ 45 วันนะครับ ก็ถือว่าหญ้าของเราโตสวยงามตามมาตรฐานเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะทำการกำจัดวัชพืชก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยก็ใช้วิธีการถากนะครับ เพื่อที่จะใส่ปุ๋ยแล้วให้หญ้าได้รับปุ๋ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ จะได้ไม่โดนวัชพืชอื่นแย่ง ก็จะทำการ ถากกำจัดวัชพืชก่อนนะครับ ถ้าเป็นแปลงใหญ่ ๆ ก็ต้องทำเช่นกันนะครับ เพื่อที่จะให้หญ้าของเราได้รับปุ๋ยเต็มที่และเจริญเติบโตดีนะครับ ในส่วนของจุดที่ยัง ต้นเล็กอยู่อาจจะต้องใส่ปุ๋ยเยอะเร่งหน่อยนะครับ โซนนี้เพราะยังถือว่า ยังโตไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ไว้เรากำจัดวัชพืชไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อย เราค่อยไปใส่ปุ๋ยกันนะครับผม ประโยชน์ของการกำจัดวัชพืชนะครับ จะช่วยให้แปลงหญ้าของเราสะอาดเป็นร่องสวยงาม เวลาใส่ปุ๋ยก็จะทำให้หญ้าของเราได้รับปุ๋ยเต็มประสิทธิภาพนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงของการเริ่มออกดอกหรือแตกกอหญ้าหรือวัชพืชอื่นก็จะไม่สามารถขึ้นได้เมื่อกอหญ้าของเราขึ้นคลุมแล้วนะครับ ในการมัดช่อดอกหรือการเข้าไปเก็บเกี่ยวก็จะทำให้เราเดินได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ไม่มีหญ้ารก ตอนนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการกำจัดวัชพืชในแปลงหญ้าแปลงสาธิตเพื่อเก็บเมล็ดของเรานะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยเพื่อให้ต้นเจริญเติบโตและสมบูรณ์มากขึ้น เตรียมรองรับช่อดอกรองรับรวงดอกที่จะออกในช่วงเดือนตุลาเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่ปุ๋ยกันครับ สำหรับปุ๋ยที่ผมใส่ในช่วงนี้ จะใช้เป็นสูตรเสมอนะครับ สูตร 15 15 15 โดยจะใส่ประมาณ 1 ช้อนแกงต่อหลุมนะครับ หรืออาจจะสังเกตว่ากอไหนหลุมไหนที่สมบูรณ์ก็ใช้ประมาณ 1 ช้อนแกง แต่ถ้าหลุมไหนกอไหนที่ยังเล็กอยู่ จะใส่ประมาณ 1 ช้อนแกงครึ่งนะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตการแตกกอของหญ้าด้วย และเตรียมรับรวงรับช่อดอกที่จะออก การใส่ก็ขุดหลุมข้างๆกอนะครับ แล้วก็จะโรยปุ๋ยลงไป จากนั้นก็จะกลบนะเพื่อที่จะให้ปุ๋ย มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ระเหยไปกับอากาศก่อน การกลบปุ๋ยก็จะช่วยให้ปุ๋ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยให้ครบทั่วทุกกอก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยก็ค่อยมาสรุปกันอีกทีนึงครับ
สำหรับวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ วันนี้ถากหญ้าบริเวณโคนแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย 1 กิโลก็ยังเหลือครับใส่ไม่มากประมาณ 1 ช้อนแกงเพื่อเตรียมรับรวงนะครับ สูตร 15 จากที่เราปลูกมาหลุมละ 1-2 ต้นไม่น่าเชื่อครับ1 เดือนกว่าๆสามารถแตกกอได้ค่อนข้างสวยงามครับบริเวณนี้แต่จะมีอีก บริเวณหนึ่งที่อาจจะดินอาจจะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ต้นอาจจะยังเล็กกว่านะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วหญ้ากินนีมอมบาซ่านะครับจะตอบสนองต่อ ดินที่อุดมสมบูรณ์และปุ๋ยนะครับ จะเห็นได้ว่าจุดนี้ ดินค่อนข้างดีและได้รับปุ๋ยก็เจริญเติบโตดีนะครับวันนี้ เราใส่ปุ๋ยเตรียมรับรวงไว้นะครับเพราะว่า ถ้าต้นขนาดนี้อีกสักประมาณ ปลายเดือนตุลาก็น่าจะได้เห็นช่อดอกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับสวยงามดี นะครับ ต้นใบก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงที่ออกดอกวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม รับชมนะครับคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ